ไม่คือพลังคนที่ปฏิเสธเป็นจะมีชีวิตที่คมชัดกว่า ไม่เป็นคำสั้นๆแต่ทรงพลังจนสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ทั้งชีวิต หลายคนเสียเวลาเสียสุขภาพจิต และเสียเป้าหมายที่ควรไปให้ถึง เพียงเพราะไม่กล้าพูดคำว่าไม่ให้เด็ดขาด คุณเคยไหม ตกลงช่วยคนอื่นทั้งที่ตัวเองก็ไม่ว่าง ตอบตกลงกับงานที่ไม่ได้อยากทำ หรือปล่อยให้คนอื่นล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวของคุณ เพราะไม่กล้าปฏิเสธ บทความนี้ในหัวข้อ ไม่คือพลัง คนที่ปฏิเสธเป็นจะมีชีวิตที่คมชัดกว่า จะพาคุณมองเห็นพลังของคำว่าไม่ ในแบบที่เปลี่ยนวิธีคิดและเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณได้จริง คุณกำลังฟังอยู่กับ ช่อง THE POWER MIND แหล่งรวมจิตวิทยาพัฒนาชีวิตที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณ เข้าใจตัวเองมากขึ้น กล้าตัดสินใจชัดขึ้น และมีพลังเงียบๆที่คนอื่นสัมผัสได้ เราจะเริ่มกันที่ข้อแรก ข้อที่หนึ่งกล้าปฏิเสธกล้าปกป้องเวลาและพลังงานของตัวเอง เวลาคือทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่เคยได้คืน และพลังงานใจของคุณก็ไม่ใช่สิ่งที่เติมได้ตลอดเวลา คนที่พูดว่าไม่ได้อย่างมั่นคง คือคนที่รู้คุณค่าของสิ่งเหล่านี้ ลองนึกถึงคนที่ตอบตกลงกับทุกคำขอ ทุกนัดหมาย ทุกโอกาสที่มีคนยื่นให้ โดยไม่เคยถามใจตัวเองว่า ฉันอยากทำไหม สิ่งนี้ใช่สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆหรือเปล่า สุดท้ายเขาจะหมดแรงสับสน และรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่ได้เป็นของตัวเองอีกต่อไป ในทางตรงกันข้าม คนที่กล้าปฏิเสธคำชวนที่ไม่จำเป็น ปฏิเสธงานที่ไม่ได้ตรงกับเป้าหมาย หรือปฏิเสธความคาดหวังของคนอื่น เขาจะมีเวลามากขึ้นสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ตัวอย่าง สมมุติว่าคุณกำลังสร้างธุรกิจเล็กๆ และมีเพื่อนชวนไปเที่ยวทุกสุดสัปดาห์ ถ้าคุณตอบตกลงทุกครั้ง คุณจะไม่มีเวลาวางแผน ไม่มีเวลาเรียนรู้ ไม่มีเวลาอยู่กับเป้าหมาย แต่ถ้าคุณกล้าปฏิเสธด้วยคำสุภาพว่า ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนนะไว้เสร็จแล้วค่อยไปด้วยกัน คุณจะได้ทั้งเวลา และยังรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ด้วย ผลลัพธ์ที่ได้รับ เมื่อคุณปฏิเสธเป็น คุณจะเริ่มรู้สึกมีอำนาจเหนือชีวิตตัวเอง คุณจะมีพลังใจมากขึ้น เพราะไม่ต้องเสียพลังไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ และคุณจะสามารถพัฒนาสิ่งที่สำคัญกับคุณได้อย่างลึกซึ้งและมั่นคง การกล้าพูดว่าไม่ ไม่ใช่การปฏิเสธคนอื่น แต่คือการยืนยันว่าฉันเห็นคุณค่าของเวลาชีวิตฉัน จำไว้นะครับ คนที่กล้าปฏิเสธสิ่งไม่สำคัญได้ คือคนที่มีพื้นที่ให้สิ่งสำคัญเข้ามาในชีวิต หากคุณพร้อมแล้ว บทความในข้อถัดไป เราจะพูดถึง ไม่ที่ป้องกันเราจากการเป็นเหยื่อของการคาดหวัง เพราะเมื่อเราไม่กล้าปฏิเสธ เราก็ยอมให้ใครก็ได้มากำหนดชีวิตเราโดยไม่รู้ตัว ให้ผมเขียนต่อในข้อสองเลยไหมครับ ข้อที่สอง จงพูดคำว่าไม่ ให้กับความคาดหวังของคนอื่น ลองหลับตาแล้วถามตัวเองดูครับว่า ตอนนี้คุณกำลังใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือกเองจริงๆ หรือคุณกำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครผิดหวัง หลายคนในชีวิตนี้ แบกความคาดหวังของคนรอบข้างไว้เต็มบ่า พ่อแม่อยากให้เป็นหมอ เจ้านายอยากให้รับผิดชอบมากขึ้น เพื่อนอยากให้คุณไปช่วยเสมอ คนรักอยากให้คุณเปลี่ยนเพื่อเขา จนวันหนึ่ง คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความฝันของตัวเองคืออะไร คุณใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองคนอื่น มากกว่าตอบสนองหัวใจของตัวเอง ผมอยากให้คุณลองคิดแบบนี้ครับ การพูดคำว่า ไม่ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่รักเขา ไม่ได้แปลว่าคุณไม่แคร์ แต่มันแปลว่าคุณเริ่มเลือกฟังหัวใจตัวเองมากขึ้น เพราะไม่มีใครบนโลกนี้ ที่จะอยู่กับชีวิตของคุณตลอดไป นอกจากตัวคุณเอง ตัวอย่าง มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเรียนบัญชีเพราะพ่อแม่อยากให้เป็นนักบัญชี แต่เธอรักการวาดรูป รักศิลปะมาตั้งแต่เด็ก เธออดทนเรียนจนจบ ทำงานประจำตามที่ครอบครัวหวัง แต่ทุกวันเธอกลับบ้านพร้อมความรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีความสุขไม่มีแรงไม่มีรอยยิ้ม วันหนึ่งเธอเริ่มกล้าบอกพ่อแม่ว่า ขอเวลาลองวาดภาพขายดู ขอลองใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองรัก แม้จะเจอกับคำว่าไม่มั่นคงหรือเสี่ยง แต่เธอก็ยืนยันคำว่าไม่ กับความคาดหวังที่ไม่ใช่ชีวิตเธอ หลายปีผ่านไป เธอกลายเป็นศิลปินขายงานออนไลน์ มีรายได้มีชื่อเสียง และที่สำคัญ เธอยิ้มได้จากข้างใน ผลลัพธ์ที่ได้รับ เมื่อคุณกล้าปฏิเสธ คุณจะค้นพบชีวิตที่ตรงกับความต้องการจริงๆของคุณ คุณจะไม่ใช้ชีวิตแบบเบลอๆ ไม่ถูกหลอกด้วยคำว่าก็ดีแล้วนี่ คุณจะได้ใช้เวลาทำในสิ่งที่รัก พัฒนาตัวเองจากภายใน และที่สำคัญ คุณจะไม่เสียเวลาในชีวิต เพียงเพราะต้องเล่นบทบาทที่คนอื่นมอบให้ ชีวิตคุณไม่ใช่ละคร คุณไม่จำเป็นต้องแสดงให้ใครพอใจตลอดเวลา จำไว้นะครับ คำว่าไม่อาจทำให้เขาผิดหวังชั่วคราว แต่จะช่วยให้คุณไม่ต้องผิดหวังกับตัวเองไปตลอดชีวิต ในข้อถัดไป เราจะพูดถึงอีกมิติหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือ การปฏิเสธความรู้สึกผิดที่ไม่ใช่ของเรา เพราะบางครั้ง เรายอมทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ เพียงเพราะไม่อยากรู้สึกผิด แต่แท้จริง สิ่งนั้นไม่ควรต้องเป็นภาระของคุณตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ ข้อที่สาม ไม่รับแบกความรู้สึกผิดของคนอื่น จะเป็นการคืนภาระให้เจ้าของที่แท้จริง บางครั้งคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิด ไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรผิดจริงๆ แต่เป็นเพราะเขาอยากให้คุณรับผิดชอบในสิ่งที่เขาควรรับผิดชอบเอง เช่น เพื่อนยืมเงินคุณแล้วไม่คืน พอคุณทวงเขากลับทำหน้าสลดแล้วพูดว่า เราไม่ได้มีเหมือนนายหรอก จนคุณลังเลแล้วเลิกทวงไป สุดท้ายกลายเป็นคุณเองที่รู้สึกผิด ทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ความรู้สึกผิดแบบนี้ ไม่ได้ช่วยให้ใครเติบโต ไม่ได้ช่วยให้เขารับผิดชอบตัวเอง มีแต่จะทำให้คุณกลายเป็นถังรองรับ อารมณ์ความผิดพลาดและภาระของคนอื่น คนที่กล้าปฏิเสธ จะไม่ยอมเป็นที่ระบายของใคร เขาจะพูดอย่างนุ่มนวลแต่ชัดเจนว่า อันนี้คุณต้องรับผิดชอบเองนะ และเขาจะไม่แบกอะไรที่ไม่ใช่ของตัวเอง ตัวอย่าง ผู้หญิงคนหนึ่ง มีพี่ชายที่ไม่เคยดูแลครอบครัว วันหนึ่งแม่ป่วยพี่ชายโทรมาหาเธอ แกต้องดูแลแม่นะฉันงานยุ่งมาก ทั้งที่เขาไม่เคยยุ่งพอจะช่วยเลยสักครั้ง วันนั้นเธอตอบว่า ไม่พี่ต้องช่วยกันนะเพราะแม่เป็นของเราทั้งคู่ น้ำเสียงนั้นไม่ได้เกรี้ยวกราด แต่ชัดเจน และมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่ชายของเธอ เริ่มกลับมาทำหน้าที่ของตัวเอง ผลลัพธ์ที่ได้รับ เมื่อคุณไม่รับความรู้สึกผิดของคนอื่น คุณจะมีอิสรภาพทางอารมณ์มากขึ้น คุณจะไม่ต้องรู้สึกผิดกับทุกอย่างบนโลก และคุณจะสามารถรักษาขอบเขตของตัวเอง ให้ไม่ถูกคนอื่นล้ำเส้นด้วยคำว่า แกก็ช่วยหน่อยสิ จำไว้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเพื่อจะเป็นคนดี และการปฏิเสธบางอย่างคือการสอนให้คนอื่นโตเป็นผู้ใหญ่ ข้อที่สี่ ไม่วิ่งตามทุกโอกาสจงเลือกสิ่งที่ใช่กับเป้าหมายที่แน่นอนกว่า โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยคำว่า โอกาสดีๆห้ามพลาด ด่วนสมัครภายในวันนี้เท่านั้น ใครเร็วใครได้ คำถามคือ คุณจำเป็นต้องวิ่งตามทุกโอกาสจริงๆไหม คนที่ไม่รู้จักปฏิเสธ มักจะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ เสียเวลาเสียทรัพยากร เพราะเชื่อว่าถ้าไม่คว้าไว้ตอนนี้จะเสียใจทีหลัง แต่คนที่ปฏิเสธเป็น เขาจะกล้าพูดว่า ขอบคุณแต่สิ่งนี้ยังไม่ใช่เป้าหมายของฉันตอนนี้ เขาจะไม่เลือกตามสิ่งที่แวววาว แต่เลือกตามสิ่งที่เขาตั้งใจจะเดินไปถึง ตัวอย่าง มีชายคนหนึ่งทำงานประจำ เขาอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆของตัวเอง แต่ระหว่างที่เขาเก็บเงิน มีรุ่นพี่มาชวนทำธุรกิจเครือข่าย มีคนส่งลิงก์หุ้นคริปโตมาให้ลงทุน มีคนชวนขายของออนไลน์ ทุกอย่างดูเป็นโอกาสดี แต่เขาเลือกพูดว่าไม่กับทุกข้อเสนอ เพราะเขาชัดเจนว่าเขาอยากเปิดร้านกาแฟ และทุกอย่างที่ไม่ใช่ทางนั้น คือสิ่งที่เขาจะไม่แลกเวลาไปลองผิดลองถูก วันนี้เขามีร้านของตัวเอง รายได้ไม่หวือหวาแต่มั่นคง และที่สำคัญเขามีความสุขเพราะได้ทำในสิ่งที่เขารัก ผลลัพธ์ที่ได้รับ คุณจะเริ่มโฟกัสมากขึ้น เส้นทางชีวิตจะไม่เบี่ยงซ้ายขวาตลอดเวลา คุณจะไม่วิ่งตามโลก แต่จะเดินตามเป้าหมายของตัวเอง จำไว้นะครับ คนที่รู้จักพูดไม่กับโอกาสที่ไม่ใช่ จะได้เจอโอกาสที่ใช่ในเวลาที่พร้อมที่สุด ข้อที่ห้า ไม่ตามกระแสจงเลือกสิ่งที่ใช่กับความเป็นตัวเองที่แท้จริง ในโลกโซเชียลที่ใครๆก็อยากดูดี เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า ต้องมีต้องเป็นต้องได้เหมือนคนอื่น ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่จริงไหมครับว่า พอเราไล่ตามแบบนั้นไปเรื่อยๆ เรากลับรู้สึกไม่ใช่ตัวเองมากขึ้นทุกวัน คนที่กล้าปฏิเสธกระแส กล้าพูดว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร คือคนที่ใจกล้าพอจะยืนอยู่ในจุดที่เป็นตัวเองจริงๆ ตัวอย่างผู้ชายคนหนึ่งไม่ชอบแต่งตัวหรูไม่อยากขับรถแพง เขาชอบชีวิตเรียบง่าย มีจักรยานมีสวนผักมีหนังสือดีๆ แต่ช่วงหนึ่งเขารู้สึกว่าตัวเองดูธรรมดาเกินไป เขาเริ่มซื้อของที่ไม่ได้อยากได้ โพสต์ลงโซเชียลทั้งที่ไม่มีอะไรจะพูด เขาเหนื่อยกับการต้องเป็นใครก็ไม่รู้ จนวันหนึ่งเขา follow ทุกเพจเปรียบเทียบ ปิดโซเชียลสักพักแล้วหันกลับมาฟังใจตัวเอง เขาเริ่มใช้ชีวิตเรียบๆอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความสบายใจ ผลลัพธ์ที่ได้รับ คุณจะหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีเหมือนคนอื่น แต่มันอยู่ที่คุณเป็นใครแล้วคุณพอใจกับสิ่งนั้นไหม จำไว้นะครับ คนที่กล้าพูดไม่กับกระแส คือคนที่ไม่ต้องเหนื่อยวิ่งตามใคร เพราะเขากำลังใช้ชีวิตเป็นต้นฉบับของตัวเอง ข้อที่ หก ไม่เสียสละจนลืมตัวเองเท่ากับการดูแลตัวเองให้สมดุล คนดีต้องยอม คนรักต้องเสียสละ คนเก่งต้องรับทุกอย่างไหว คุณเคยได้ยินคำพวกนี้ไหมครับ มันเป็นประโยคที่ฟังดูสูงส่ง แต่ถ้าเราไม่ระวัง มันจะค่อยๆกลืนกินตัวตนของเรา จนเราหายไปทั้งคน คนที่ปฏิเสธเป็นไม่ใช่คนใจร้ายแต่เป็นคนที่เข้าใจว่า ความรักที่แท้จริงต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อน ตัวอย่างหญิงสาวคนหนึ่งเธอทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ส่งเงินทุกเดือน เลี้ยงน้องทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลานอน จนวันหนึ่งเธอป่วยเพราะร่างกายทรุด เธอเริ่มบอกกับทุกคนว่า หนูขอแบ่งเงินเก็บไว้นิดหน่อยนะ ขอเวลาไปหาหมอบ้าง ขอหยุดงานเพิ่มอีกวันเพื่อพักจริงๆ ตอนแรกคนรอบตัวไม่ชิน แต่ไม่นานทุกคนก็เริ่มปรับตัว และเธอก็กลับมามีสุขภาพดี ใจที่เคยเหนื่อยล้าเริ่มฟื้นคืน ผลลัพธ์ที่ได้รับ คุณจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณจะไม่เหนื่อยล้าเพียงเพราะต้องให้ตลอดเวลา และคุณจะรู้ว่า เมื่อคุณเติมตัวเองเต็มได้ คุณจะสามารถให้อย่างแท้จริงโดยไม่หมดแรง จำไว้นะครับ คนที่กล้าพูดไม่กับความเสียสละที่ทำร้ายตัวเอง คือคนที่เข้าใจว่าการดูแลตัวเอง ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่มันคือพื้นฐานของความรักที่มั่นคง ต่อไปนี้คือข้อที่ เจ็ด ยังคงอยู่ในบทความพิเศษ ไม่คือพลัง คนที่ปฏิเสธเป็นจะมีชีวิตที่คมชัดกว่า จะทำโดย THE POWER MIND เพื่อเตือนใจคุณว่า การกล้าพูดคำว่า ไม่ อาจเป็นกุญแจสำคัญที่สุดในการพาชีวิตคุณพ้นจากความวุ่นวาย และพาใจคุณกลับมาหาความสุขอย่างเรียบง่ายอีกครั้ง ข้อที่ เจ็ด ไม่ทนกับความสัมพันธ์ที่ทำร้ายใจเท่ากับการให้เกียรติตัวเอง ความอดทนเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่มันไม่ได้ดีเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อคุณกำลังทนกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า มีความสัมพันธ์บางแบบ ที่ไม่ได้ทำให้คุณเติบโต ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แต่กลับคอยทำลายพลังในใจคุณลงทุกวัน ทีละน้อยโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันมาในรูปแบบของคำพูดแดกดัน การดูถูกที่แทรกมาในมุกตลก คำตำหนิที่ฟังดูหวังดีแต่ทำให้คุณรู้สึกแย่ หรือแม้แต่การนิ่งเฉยที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่มีตัวตน และคุณยังทนอยู่เพราะอะไร เพราะกลัวอยู่คนเดียว เพราะคิดว่าคงไม่มีใครรักคุณอีก หรือเพราะคุณหวังว่าเขาจะเปลี่ยน แต่ขอให้คุณจำไว้ว่า ความสัมพันธ์ที่ดีต้องทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าไม่ใช่ลดคุณค่าตัวเองลงทุกวัน คนที่ปฏิเสธเป็น จะกล้าพูดว่า ฉันไม่โอเคกับการถูกปฏิบัติแบบนี้ หรือในบางกรณี เขาจะเดินออกมา แม้หัวใจจะยังรักอยู่ แต่เขารู้ว่าการยืนอยู่ในที่ที่ไม่ถูกให้เกียรติ มันคือการไถ่รถตัวเอง ตัวอย่าง หญิงสาวคนหนึ่งคบกับผู้ชายที่เอาแต่ควบคุมเธอ ห้ามแต่งตัวแบบนี้ ห้ามไปเที่ยวกับเพื่อน พูดจาดูถูกเธออยู่บ่อยครั้ง แต่เธอก็ยังทนเพราะคิดว่า อย่างน้อยเขาก็อยู่กับเรา จนวันหนึ่ง เธอลองเขียนรายการว่า เธอรู้สึกยังไงเวลามีเขาอยู่ข้างๆ คำตอบที่ได้คือ เหนื่อย เครียด ไม่มั่นใจ และรู้สึกไม่เป็นตัวเอง วันนั้นเธอตัดสินใจบอกเขา ว่าเธอไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบนี้อีก แม้ตอนเดินออกมาน้ำตาจะไหล แต่หัวใจเธอเริ่มเบา เธอกลับมามีเสียงหัวเราะอีกครั้ง เริ่มออกไปเจอเพื่อน เริ่มแต่งตัวตามที่อยาก และรู้ว่า ชีวิตที่ไม่มีเขามันดีกว่าชีวิตที่มีเขาแต่ต้องฝืน ผลลัพธ์ที่ได้รับ เมื่อคุณกล้าพูด ไม่ กับความสัมพันธ์ที่ทำร้าย คุณกำลังบอกกับตัวเองว่า คุณมีค่าและคุณไม่สมควรถูกปฏิบัติแบบนั้น คุณจะเริ่มดึงดูดคนที่ให้เกียรติ คนที่เห็นค่าในตัวคุณจริงๆ และคุณจะหยุดปล่อยให้ใครก็ได้ เข้ามาทำร้ายหัวใจคุณ เพียงเพราะกลัวความเหงา จำไว้นะครับ ความเหงาไม่น่ากลัวเท่าการอยู่กับใครแล้วรู้สึกเดียวดายตลอดเวลา และการกล้าปฏิเสธความสัมพันธ์ที่บั่นทอน คือการปลดล็อกชีวิตคุณ ให้กลับมามีพลังอีกครั้ง ข้อที่ แปด ไม่รีบตอบไม่รีบเลือกแค่เลือกในสิ่งที่ใช่กับชีวิตที่คิดอย่างถี่ถ้วน คุณเคยถูกเร่งให้ตัดสินใจไหมครับ จะสมัครงานไหม จะซื้อไหม จะตกลงไหม จะคบไหม ทุกอย่างดูต้องรีบตัดสินใจเดี๋ยวนั้น ราวกับถ้าคุณไม่รีบตอบคุณจะพลาดบางอย่างไป แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่เราตัดสินใจเร็วเกินไปมักจะกลายเป็นสิ่งที่เราต้องกลับมาแก้ภายหลัง คนที่ปฏิเสธเป็น เขากล้าพูดว่า ขอเวลาคิดก่อน เขาไม่รีบตอบเพื่อเอาใจใคร เขาให้เกียรติการตัดสินใจของตัวเอง และกล้าที่จะบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ใช่ ตัวอย่าง ชายหนุ่มคนหนึ่งได้รับข้อเสนอให้ร่วมลงทุนกับเพื่อน เขาตื่นเต้นเพราะเพื่อนพูดจาน่าเชื่อถือ คนอื่นในกลุ่มก็รีบตอบตกลง แต่เขารู้สึกไม่มั่นใจจึงบอกเพื่อนว่า ขอเวลาศึกษาข้อมูลอีกหน่อย เพื่อนบางคนอาจหงุดหงิด แต่เขาเลือกที่จะฟังความรู้สึกข้างในของตัวเอง สุดท้ายบริษัทนั้นล้ม เพราะไม่มีการวางแผนที่ชัดเจน เขาไม่ได้เสียเพื่อน แต่เขาได้รักษาเงินเก็บของตัวเองไว้ เพราะกล้าปฏิเสธความเร่งรีบ ผลลัพธ์ที่ได้รับ เมื่อคุณกล้าพูดว่า ขอเวลา หรือ ตอนนี้ยังไม่ตอบ คุณกำลังสร้างพื้นที่ให้ตัวเอง ได้ฟังเสียงหัวใจได้กลั่นกรองข้อมูล และที่สำคัญคือ ได้ตัดสินใจอย่างมีสติไม่ใช่เพราะแรงกดดัน ชีวิตจะคมชัดขึ้นมาก เมื่อคุณไม่ปล่อยให้ใครมาจับจังหวะของคุณ จำไว้นะครับ คุณมีสิทธิ์ใช้เวลาและคุณไม่ต้องขอโทษใครที่อยากคิดให้รอบคอบ ข้อที่ เก้า ไม่ฝืนเป็นในสิ่งที่คนอื่นคาดหวังเท่ากับเป็นตัวตนที่แท้จริง มีหลายคนในชีวิตที่กำลังสวมหน้ากาก ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้อยากทำ เพียงเพราะกลัวว่าคนอื่นจะไม่พอใจ กลัวว่าจะไม่เป็นที่รัก กลัวว่าจะผิดหวังคนรอบข้าง เขายิ้มทั้งที่ไม่อยากยิ้ม เขาตอบตกลงทั้งที่ในใจอยากปฏิเสธ เขาทำงานที่ตัวเองไม่มีความสุขเลย เพียงเพราะคนอื่นบอกว่า ดีแล้วอยู่แบบนี้แหละมั่นคง แต่การใช้ชีวิตแบบนั้น คือการหายใจในโลกของคนอื่น ไม่ใช่ของตัวคุณเอง ตัวอย่าง หญิงสาวคนหนึ่งใฝ่ฝันอยากเป็นนักเขียน แต่ครอบครัวอยากให้เธอเป็นหมอ เธอเลยเรียนแพทย์ทนจนจบทำงานไปวันๆ ทั้งที่หัวใจเธอร้องอยากเขียนหนังสือ วันหนึ่งเธอรวบรวมความกล้า พูดกับที่บ้านว่า หนูไม่อยากฝืนอีกแล้ว เธอเริ่มต้นใหม่ในวัย สามสิบ เริ่มจากเขียนบทความสั้นๆ และในไม่กี่ปี เธอได้ออกหนังสือเล่มแรกของตัวเอง มีแฟนคลับและมีชีวิตที่เธอภูมิใจ ผลลัพธ์ที่ได้รับ การกล้าพูดไม่กับความคาดหวัง ไม่ใช่การอกตัญญู แต่มันคือการซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และเมื่อคุณซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณจะดึงดูดคนที่รักในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่ในแบบที่คุณฝืนเป็น เพราะการใช้ชีวิตแบบไม่เป็นตัวเอง คือการฆ่าความสุขของตัวเองทีละนิด ข้อที่สิบ ไม่รับภาระที่ไม่ใช่ของตัวเอง เท่ากับชีวิตที่ไม่แบกเกินจำเป็น คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ แบกความรู้สึกคนอื่นไว้จนตัวเองเหนื่อย ทำทุกอย่างแทนเพื่อน ทำงานแทนคนอื่น ขอโทษแทนปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อ เพียงเพราะคุณไม่กล้าปฏิเสธ บางคนเรียกคุณว่าใจดี แต่ความจริงคือคุณกำลังล้า คุณไม่ได้เป็นเทวดา คุณคือมนุษย์คนหนึ่งที่มีขีดจำกัด ตัวอย่าง พนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง มักถูกเพื่อนร่วมงานฝากงาน ในตอนแรกเธอคิดว่าแค่ช่วยครั้งสองครั้ง แต่พอนานวันเข้า มันกลายเป็นความเคยชิน เธอเลิกงานดึก ชีวิตไม่มีเวลาให้ตัวเอง และสุดท้ายสุขภาพจิตเธอเริ่มย่ำแย่ วันหนึ่งเธอกล้าลุกขึ้นพูดว่า ขอโทษนะงานนี้ต้องรับผิดชอบเองฉันช่วยไม่ได้แล้ว มันยากในครั้งแรก แต่มันเบาในใจทุกครั้งหลังจากนั้น ผลลัพธ์ที่ได้รับ เมื่อคุณกล้าพูดไม่กับสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณ คุณจะได้คืนเวลาของตัวเอง ได้พัก ได้ฟื้นฟูใจ และที่สำคัญ คุณจะเริ่มรู้ว่าช่วยคนอื่นต้องไม่แลกกับการทำร้ายตัวเอง ข้อที่ สิบเอ็ด ไม่เสพทุกเสียงรอบตัวเท่ากับจิตใจที่สงบและแน่วแน่ เสียงจากโลกภายนอกมันดังครับ มีทั้งคำชมคำวิจารณ์คำตัดสินคำเปรียบเทียบ และถ้าคุณเผลอฟังทุกเสียง คุณจะหลงลืมเสียงของตัวเอง คนที่ปฏิเสธเป็น เขากล้าบอกว่า ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นแต่ฉันขอเลือกฟังหัวใจตัวเอง เขาไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าเขาดีพอไหม ไม่ต้องให้โลกยืนยันว่าทางที่เขาเดินถูกหรือเปล่า เพราะเขามั่นใจจากข้างในไม่ใช่จากเสียงภายนอก ตัวอย่าง ชายคนหนึ่งถูกครอบครัวกดดันให้แต่งงาน ทั้งที่เขายังไม่พร้อม เสียงรอบข้างบอกว่า ชายวัยสามสิบกลางๆควรมีครอบครัวได้แล้ว แต่เขารู้ว่าถ้าเขาเลือกตามเสียงคนอื่น เขาอาจจะต้องใช้ชีวิตคู่อย่างไม่มีความสุข เขาตัดสินใจปฏิเสธ และเลือกอยู่กับตัวเอง รอจนกว่าจะเจอคนที่ใช่จริงๆ วันนี้เขามีความสุขในจังหวะของตัวเอง และไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครอีกแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้รับ การกล้าปฏิเสธเสียงรอบข้าง คือการเลือกความสงบ คือการเดินในทางที่มั่นใจ ไม่ใช่ทางที่คนอื่นชี้ จำไว้นะครับ เสียงที่สำคัญที่สุดคือเสียงของหัวใจคุณเอง อย่าให้เสียงของคนอื่นกลบสิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกต้องที่สุดสำหรับชีวิตของคุณ ทั้งหมดนี้คือ สิบเอ็ด ข้อ ในบทความ ไม่คือพลัง คนที่ปฏิเสธเป็นจะมีชีวิตที่คมชัดกว่า จาก THE POWER MIND หากคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ขอให้คุณรู้ว่า การกล้าพูดคำว่า ไม่ ไม่ใช่เรื่องของการใจแข็ง แต่มันคือการรู้จักปกป้องขอบเขตชีวิตที่มีคุณค่า และกล้าใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือก จำไว้นะครับคำว่า ไม่ ที่คุณกล้าพูดวันนี้ อาจกลายเป็น ใช่ ที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า กล้าปฏิเสธไม่ใช่เพราะคุณเย็นชา แต่เพราะคุณรู้ว่า ชีวิตที่ชัดเจน ต้องเริ่มจากการรู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณ และเมื่อคุณชัดเจนพอที่จะบอกไม่ คุณก็จะชัดเจนพอ ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ใช่ โดยไม่ต้องขอโทษใครทั้งนั้น ขอให้คุณเข้มแข็ง และเลือกทางของตัวเองอย่างมั่นใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จากช่อง THE POWER MIND พื้นที่ของคนที่อยากเติบโตภายในอย่างแท้จริง